สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนคะวันนี้นาตาลีกลับมาพบกับท่านอีกครั้งเนื่องจากได้รับแจ้งข้อมูลล่าสุดนะคะมาจากทางชายแดนว่า เมื่อประมาณวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีทางผู้แทนทหารฝ่ายไทยนะคะได้นำสื่อและทางคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างปราสาทพระวิหารจำลองนะคะข้ามไปฝั่งเขมรนะครับมีการไปพบปะพูดคุยและหลังจากนั้นคณะบุคคลเหล่านั้นพร้อมสื่อก็กลับมาก่อนนะคะเพราะไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้สื่อเข้าไป อยู่ต่อเพราะเนื่องจากว่ามีการถกลับกันระหว่าง นายทหารฝ่ายไทยระดับผบ.พลกับทางพลเอกสไตรดึกและพลโทกวนกิมของทางกัมพูชานะคะซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่มีใครทราบได้นะคะแต่เราก็ต้องมาจับตาดูกันในการประชุม RBC ที่จะถึงในปลายเดือนนี้นะคะที่เสียมเรียบว่าเอ่อเรื่องการถกลับในครั้งนี้ที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุม RBC นั้นจะเป็นเรื่องอะไรเพราะนาตาลีได้ติดตามความเคลื่อนไหว ของ สิ่งที่เกิดขึ้น ใน ในเรื่องปราสาทจำลองในเรื่องการสร้างปราสาทพระวิหารจำลองนี้นะคะว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะระยะและเป็นความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติแล้วบวกกับสิ่งที่นาตาลีได้รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการทำผิดวินัยทหารที่มีการสั่งเด้งนายทหารโดยไม่ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวน ต่อมา ในห้วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเสมือนมีการไปเตรียมการเพื่อ แก้ต่างแก้เกมหรือหาวิธีที่สร้างความชอบธรรมหรือไม่ นาตาลีกำลังจับตาดูว่าเรื่องการถกลับในครั้งนี้ จะเป็นการนำเรื่องนี้เข้าไปสู่ที่ประชุม RBC เพื่อ เอ่อขอให้ทางเขมรมาช่วย ท้วงติงหรือช่วย ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องอันใดหรือไม่ ในเรื่องที่เราจะต้องมาติดตามดูกันในช่วงปลายเดือนนี้นะคะนั่นคือข้อมูลล่าสุดนะคะที่นาตาลีได้รับแจ้งมาก็ เราจะติดตามดูกันต่อไปหากมีผลคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบค่ะและเรื่องต่อไปนะคะ ก็ขอนำเรียนทาง ผู้ใหญ่ ระดับรัฐมนตรีนะคะว่าบางรัฐมนตรีบางท่านต้องระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์นะคะเนื่องจาก มีการดักฟังโทรศัพท์ของท่านรัฐมนตรีบางท่านนะคะสิ่งที่นาตาลีเห็นนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัวท่านหมายเลขของท่านอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อของท่าน และเป็นภาพท่านนะคะ และท่านโทรออกไปหาใครบ้าง ก็จะมีสัญญาณ ออกมาจากโทรศัพท์ของท่านนะคะ และเป็นบุคคลที่ท่านโทรไปหานะคะ ที่นาตาลีทราบมาก็คือมีระดับรัฐมนตรีนะคะ และก็ปปทนะคะ แต่จะมีใครอีกบ้างนั้น ก็ท่านต้องไป สืบเสาะข้อมูลเอานะคะ นาตาลีก็ขอฝากเตือนท่านให้ระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ว่าขณะนี้มีผู้ที่นำ หน้าที่ของดูการดูแลความมั่นคงไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ เพื่อที่จะไป ใช้วิธีหาข้อมูลเพื่อ กำจัดผู้ที่อยู่ตรงกันข้ามกับตน ดังนั้นรัฐมนตรีท่านใดหรือ คนในรัฐบาลท่านใด หรือแม้แม้กระทั่งคนในกองทัพเองนะคะ ที่มีความขัดแย้งอันใดกับกลุ่มบุคคลที่นาตาลีรายงานข่าวและพยายามที่จะมาคุกคามนาตาลีนั้น ท่านโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้โทรศัพท์ด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้ผลที่ออกมามันก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะว่า มีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ในการที่ใช้ระบบของความมั่นคงเข้าไป สืบเสาะในเรื่องที่ เป็นเพื่อเอื้อประโยชน์ส่วนตนนะคะ นั่นคือการทำผิด ในสิ่งหนึ่งของผู้ที่ดูแลด้านนี้นะคะ ท่านก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาค่ะ นาตาลีก็นำเรียนให้ทราบในสิ่งที่ได้รับทราบมานะคะ